สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวจะมาตอบหนูผีให้ตรงประเด็นนะครับนะ อี พี นี้นะ เอฟ ซี ฟังผมให้ดีๆครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ นิทานจากดาวอังคาร เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเท่านั้น ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามครับผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับ มันเป็นแค่เรื่องสมมุติ <coughs> หนูผีออกมานั่งพูดว่า เอฟ ซี จะยอมเหรอ ที่ให้ร้อยเอ็ดมาฟ้องพ่อพระเอก เอฟ ซี เขามีสมองพอ มึงไม่ต้องไปชี้นำหรอก แล้วที่ร้อยเอ็ดเขาพูดเขาฟ้อง เขาปกป้องสิทธิ์ของเขา แต่กูก็คุยกับน้องแล้ว ไม่ใช่กูไม่คุยนะ แล้วมึงอะเมื่อก่อนเนี่ยเคยบอกจะฟ้องเขาอะมึงไปนึกให้ดี มึงเคยพูดไหมฮะ เอฟ ซี ฟังผมไว้ดีๆนะครับ ไอ้หนูผีกับอีดำเนี่ยพอๆกัน ไอ้หนูผีไม่ได้รักพ่อพระเอกจริง จำผมไว้ให้ดีๆนะครับ มันฝังใจเรื่องทุบเก้าอี้ทุบมัน จะเอาเก้าอี้ทุบทุ่มมันมันฝังใจเรื่องนี้จนถึงวันนี้ มันไม่ได้รักพ่อพระเอก แต่ที่มันต้องออกมาพูดพูดอวย พูดอะไรเพราะว่ามันมีปัญหากับไอ้ดำทุกคนตาสว่างกันได้แล้วครับ มันมีอยู่แค่นี้นะครับ ไปหลงคารมมัน ทุกคนจำไม่ได้ครับว่ามันด่าอะไรฝั่งพอตอไว้บ้าง ลืมไปแล้วเหรอครับ ผมว่าผมจะลืมนะ แต่เมื่อคืนฟังมันพูดแล้วผมลืมไม่ได้แล้ว ผมลืมไม่ลงแล้ว และงานนี้ผมไม่ได้ปกป้องใคร ผมปกป้องศักดิ์ศรีของผมเองนะครับ มึงก็พยายามโยงไปหาพ่อพระเอก มึงเป็นส้นตีนอะไร กูถามกลับหน่อย เรื่องนี้ตั้งแต่ทีแรกเขาฟ้องแต่วันที่สิบสี่ ทำไมเพิ่งจะมาพูดวันที่สิบหก มึงไปอยู่ไหนมา ความรู้สึกช้าเหรอ ไม่กล้า ทำไมเหรอ ไม่กล้าฟาดร้อยเอ็ดตรงๆเหรอ ต้องมาแพ้พันกูเนี่ย แล้วกูก็ไม่ได้เอาภาพเขาขึ้นหน้าปกต้องนานแล้ว เป็นปีแล้ว มึงไม่แหกตาดูเหรอ ให้หนูผี ฮะ กูไม่ได้ภาพขึ้นหน้าปกต้องเป็นปีแล้ว เอฟ ซี ฟังผมให้ดีๆนะครับถ้ายังมีสติอยู่นะครับถอยได้ถอยนะครับ คนประเภทนี้มันแฝงกัดแหวงกัดทุกคนนะครับ ผมไม่เคยลืมครับ ที่มันว่าพี่สาวคนโตทำแท้งผมไม่เคยลืม ผมไม่เคยลืมครับที่ว่าพี่เขยเยี่ยวในบ้านฉี่ในบ้าน ผมไม่เคยลืมครับใครลืมมั่งครับ ผมถาม เอฟ ซี ว่าทำไมผมจะไม่คุยกับน้อง ว่าอย่าฟ้องพระเอก มึงรู้อะไรไหมมึงช่วยอะไรเขาได้ไหมมีแต่มึงช่วยเขาซ้ำ ทำให้เขาแย่ลงแย่ลงแย่ลง ไอ้ที่พ่อพระเอกแม่นางเอกในนิทานเรื่องนี้ ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้พ่อกับแม่อันนี้ถูกต้องกูเห็นด้วย แต่มึงก็พยายามที่จะแทะเล็มคอนเทนต์อุป้าซื้อป้าซื้อนู่นมาฝากอะไรตายาย เกาะกระแสเขาเกาะคอนเทนต์เขาทั้งที่เมื่อก่อนด่าเขายังหมูยังหมา เขาไม่เคยลืมมึงหรอก นะครับ ที่เขาซื้อนู่นซื้อนี่ฝากพ่อแม่เขาเนี่ยมันสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีครับถูกต้องครับผมเห็นด้วย แต่มึงก็พยายามที่แทะเล็มโอ้โหนะป้าเอาอะไรมาฝากตายายตายายยิ้มแฉ่ง ส้นตีนเมื่อก่อนด่าเขาอย่างงู้นด่าเขาอย่างนี้ มึงเคยแหกตาดูคลิปคนอื่นไหม ช่องกูเคยเอาเอาภาพเขาขึ้นหน้าปกหยุดมาเป็นปีฝ่าแล้วปีนึงแล้ว เขาห้ามกูก็ไม่ทำ แต่นี่เขาห้ามกูปกป้องเขากูไม่ปกป้องเขา ไม่พูดถึงเขากูก็ไม่พูดถึงเขาแต่กูต้องพูดถึงเขาในสามคลิปนี้เพราะมึงโยงไง เออกูจะเท้าฟาร์มให้ เอฟ ซี ตาให้ เอฟ ซี ตาสว่างไง เข้าใจไหม มึงเลิกพูดเรื่องคดีตุ๊กตุงตุ๊กตามึงเลิกเล่ามึงลองเลิกพูดที่มึงจะกินยังไงมึงจะหาอะไรกิน มึงลองไม่พูดถึงเขาดิ มึงลองไม่อวยเขาดิทุกวันนี้มึงจะกินอะไร กูถามไปดิทุกวันมึงก็ทำคอนเทนต์ถึงเขาเนี่ย จริงไหมทุกคน เอฟ ซี นะครับ แผนการของมึงกูอ่านออกหมดแหละไอ้หนูผี อย่าคิดว่ามึงฉลาด มึงลองไม่พูดถึงเขาสองคนที่มึงจะมีอะไรแดก เอฟ ซี พอตอจะไปดูมึงไหม กูถามมึงแค่เนี้ย มึงลองถ่ายคลิปตายายอยู่ที่บ้านมึงเหมาะแม่แม่มึงทำเป็นไหม ว่าแต่กูเนี่ยมึงทำเป็นไหม ไม่ต้องพูดถึงคดีไม่ต้องพูดถึงตุ๊กตุงตุ๊กตาอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงข่าวสองคนอ่ะ มึงทำเป็นไหม มึงทำให้ได้ก่อน แต่ทุกวันที่อวยเขาสองคนเพราะหากินกับเขา ไม่มีความจริงใจเลยทุกคน ฟังผมไว้นะครับมันไม่มีความจริงใจเลยนะครับไอ้คนคนนี้นะครับ ผมบอกไว้ให้นะครับ ดีครับวันนี้สิ่งที่มันเอามาพูดเนี่ย มันทำให้พวกเราได้รู้ มันทำให้พวกผมไม่รู้ว่าคนอย่างมันไม่เอาใคร ต้องการจะเป็นจ่าฝูง ต้องการจะยึด เอฟ ซี พอตอ ถ้า เอฟ ซี พอตอ รู้ทันมันจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไปดูครับไอ้สิ่งที่มันเล่าอ่ะ ไปดูช่องข่าวสองคนนู้น กลับไปดูข่าวสองคนนู้น ไปดูอะไรคนอย่างมันมันมีความจริงใจอะไรครับผมถามหน่อย ตอบผมหน่อยสิครับ มึงแซะกูก่อนนะ มึงแซะกูก่อนนะ เอฟ ซี ลืมพฤติกรรมที่มันทำกับพอตอไว้แล้วเหรอครับผมถามหน่อยวันนี้ต้องเอ่ยถึงพอตอนะครับต้องขออนุญาตทุกคนนะครับผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่จุดตรงนี้ ผมไม่ได้ปกป้องเขาแล้วผมบอกแล้วผมอยู่ตรงนี้ มันก็ยังมาแซะผมใครผิด เอฟ ซี ตัดสินเอาเองนะครับใครผิด ใครผิดทุกคนตัดสินเอาเองนะครับใครผิดใครถูก ผมยังเห็นแก่มันนะครับผมไม่อะไรกับมัน แต่มันไม่เห็นแก่ใครเลย มันทำให้รู้ว่าวันนี้มันเป็นคนที่ไม่เอาใคร มันเอาตัวเอง นะครับพูดเอาดีเข้าตัว มึงไปคิดให้ดีๆนะไอ้หนูผีทุกวันนี้พ่อพระเอกเขาเอามึงป่ะเขาไม่พูดถึงมึงเลย นะ พูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยเพื่อนเลิกซะ นิสัยแบบนี้เลิกซะ ถ้ามึงหยุดกูหยุดแต่ถ้าไม่หยุดกูไปต่อ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอกูด่ามึงมาสามปีเนี่ย ฮะ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ ไอสัตว์ นิทานนะครับนิทานเรื่องสมมติ ไปฟังกันได้ยังไงครับ ตอแหลทั้งนั้นในนิทานเรื่องนี้ หลอกลวง เอฟ ซี พอตอไปวันในนิทานเรื่องนี้ มึงมันของปลอม กูบอกไว้ให้ เอฟ ซี ผมบอกให้ว่ามันของปลอม ด่าทั้งสองฝั่งหาแดกทั้งสองฝั่ง สุดท้ายไปฝั่งไหนไม่ได้มากินกับมาหาแดกกับพอต่อ มันเอาของปลอมผมบอกไว้ให้ ผมฟังมันพูดแล้วแม่งขึ้นเลยครับ เมื่อวานไปแข่งรถนะครับก็เออ ไม่ได้สนใจอะไร ก็คิดว่าไม่มีอะไร กูฟังมึงทุกวันแหละ มึงจำคำกูไว้ แล้วมึงเลิกพูดถึงเรื่องคดีได้แล้วตุ๊กตงตุ๊กตาเฮียอะไรมันหมายมันหมายถึงน้องผลไม้ใครก็ฟังออก เข้าใจปะ เลิกได้เลิกซะหยุดได้หยุดซะ นะครับ มา ชนมา กูด่ามึงมาสามปียอดวิวขึ้นปังปังปังเนี่ย เพราะอะไรเพราะ เอฟ ซี เขาเกลียดมึง เอฟ ซี เขาไม่เคยลืมจากมึงที่มึงเคยทำอะไรไว้เขาไม่เคยลืมมึง มึงเข้าใจไหม นะครับ เพราะฉะนั้นมึงฟังกูให้ดีนะไอ้หนูผี มึงเลิกหากินกับเขาสิมึงเลิกเกาะสิ มึงไม่ต้องพูดถึงน้องตุ๊กตาสิมึงไม่ต้องเล่านิทานปลาปลาปลาดิ มึงเลิกด่าอีดำสิ มึงทำได้ไหม ทำไมไม่ไปห้ามมันครับเนี่ย ทำไมไม่ไปห้ามมันครับ มันด่าอีดำทุกวันทุกวันเนี่ย อีถ่านดำอีเหลี่ยมเนี่ยทำไมไม่ไปทุกคนไม่ไปห้ามมันครับ ทำไมต้องมาห้ามผมครับ ใครจริงใจกว่ากันดูกันดูกันเอาเองครับ โอเคครับ เอฟ ซี ครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่หยุดจะเจอกูอีก ย้ำนะครับใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อคนที่สามผมไม่รับผิดชอบครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินิทานจากดาวอังคารนะครับ